สวัสดีค่ะ มาเก็บเห็ดมื้อนี้ พี่เต็มเลย พุ่น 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 พี่ พี่เล็กเล็ก พี่ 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 แต่ว่ามื้อนี้เปลี่ยนตากล้องใหม่ ตากล้องบ่ได้มานำ เอามีดมา กระตามา กระตามา เอามีดมา มีดมา มีดมา หลายหลาย ดอกนี้ ดอกนี้ก่อน บักหลายเด้ แต่ว่ามื้อนี้ ว้าย แต่ว่ามื้อนี้เปลี่ยนตากล้องใหม่ ตากล้องบ่ได้มาเพีย บักหลายเด้ ห้าหกดอกเลยเด็ก หลายหลาย เอา นี่ โอ้ ตัดออกจักหน่อยมันเน่า นี่ ดอกนี้มาเอา ได้ไป ได้บ่
ได้
โอ้ หลุด เสียดายอ่ะ ไป นี่ อันนี้นะ นี่ดอกนี่ ดอกนี่ สิไปให้เพิ่นนำแน่ ได้หลาย มีแต่ดอกใหญ่ๆ แต่ก็พอได้เก็บ มันหัวก็ขึ้น อ่ะ ไป นี่เห็นปะ นี่ ดอกงามสวย
ใหญ่คัก ดู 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 ขาอ้วนคัก อ้วน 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 ขาบักอ้วนหนึ่งอะย่า แม่น โอ้ย งาม งาม บ่ทันมัน
อยากพ้อเอง เขาบ่อยากให้มันพ้อ จ้าเพิ่มผล
เอา เอา โอเค เอา
ขึ้นยากนะ อ้ายลม อยากเห็นก็อยากเห็น
ยังกระดอกนี้กัน ตัวแบบนี้เห็นไหม นี่คักนี่เนี่ย ดอกบักงามนี่ ดอกบักใหญ่
สวย ฮ้อนแล้ว สวยเบิด
นะคะ สวย
เสื้อผ้าบ่ต้องเอา
สวย
ออนซอนคือกัน โอ้ มันบ่เห็นเลย
หลายอยู่ ดอกมันก็งาม งามอย่างจังเลย ดอกมันงาม เห็ดหน้ามุมบ้านเฮา แต่ว่าบ่เอาดอก มันดอกสวยสวย ดอกบักใหญ่เลย นี่ ปกติมันก็กินได้ เฮาก็สิ ได้ละ ดอกใหญ่ๆ กินแซ่บคือกัน อันนี้ แต่ว่า
เอา ตัด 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 สวย เห็ดหยังก่อไอ้ย่าเนี่ย
อันนี้เขาเอิ้นเห็ด อันภาษาฝรั่งบ่ บ่ หรือภาษาไทย
ภาษาไทยเฮานี่แหละ
ภาษาไทยก็เห็ดอันนั้นล่ะ อันเฮาสิใส่ชื่อให้มันเป็น <laughs> เอานะ
ไอ้ย่าเอาไหม
เอาไป
น้อง เอาไป น้องจะถ่าย
เอาไป เอาไป
น้องจะถ่าย
เอาไปเจ้า เอาไป เอาเลย
ตัด ตัดให้เนี้ย ใกล้ๆ ตั้งใจยังแรง
ตอนเก็บบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่าบ่มีผู้ใดจับกล้องให้ ลุกเอา ลุกเอา ก็เลยเอากล้องไม้ตัดขา
เอา เบิ่งเห็ด เอ้า
มือกล้องบ่ได้เลี้ยง
ได้เลี้ยงอยู่